คำเตือน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรปรึกษาผู้ใหญ่ที่เล่นการพนันนะครับ ดีชั่วรู้หมด แต่อดไม่ได้
กราบสวัสดีสวัสดีวัยรุ่นดูไบสายบาร์แล้วก็วัยรุ่นดูไบสายสล็อตด้วยผม วันนี้บางก็จะพามาจัดกับค่ายเกม PG ฮะจัดไปที่ต้นไม้ก่อนเลยครับเกมแรกฮะ มาดูครับผมว่า bet น้อยๆก็แตกได้นะฮะ มาฮะ bet น้อยๆก็เข้าได้ครับผมไล่ไปก่อนเลยตั้งแต่ bet ห้าบาทฮะ ไปฮะ มาดูกันว่า bet น้อยๆจะแตกไม่แตกนะฮะ ไป เฮ้ย ตลก <laughs> ไวไปนะฮะไม่เป็นไรฮะ ห้าบาทถือว่ายังไม่เข้าล็อกนะขยับครับเป็น bet สิบบาทครับ ห้าบาทยังไม่ใช่แล้วก็ขยับเป็นสิบบาทฮะไปฮะ ทุนน้อยก็สามารถเล่นได้นะฮะ เทคนิคบางไม่มีอะไรมากครับผมขยับไปเรื่อยๆครับขยับ bet ไปเรื่อยๆฮะ ไป ฮะแน่ bet สิบบาทยังไม่ใช่นะฮะ ขยับครับ ขึ้นสามสิบเลยครับผม เพราะมันกินเราไปสองรอบแล้วรอบที่สามยังไงมันต้องจ่ายแน่นอนฮะ มาดูนะฮะ ไป อ่า อ่า ไปเรื่อยๆก่อน โอ้โหอยากได้ซองซองเว้ย เข้าให้หน่อยก็ได้มั้งซองอะเฮ้ย เออ คูณไปก่อนก็ได้เอา อ่ะ มาแล้วหนึ่งซองนะฮะ ขอซองแดงอีกสองซองจะรวมกันเป็นซองเหลืองนะฮะ ไป คุณหลอกดาวคุณหลอกดาว อ่ามาแล้วนึกว่าจะคุณหลอกดาวนะฮะ อีกหนึ่งซองแดงสุดท้ายฮะ อีกหนึ่งซองแดงสุดท้ายยังไง อ้าวยังได้ไปต่อ ไปฮะ อ้าวมาแล้วครับซองแดงสุดท้ายสวยฮะ มาแล้วจ้า ก็บอกแล้วฮะซื้อรอบหนึ่งไม่แตกรอบสองไม่แตกรอบสามต้องมาแล้วครับผมไปไปเออ ปึ๊บสวย ไปไปคูณไปก่อน ซองเหลืองมีติดไปสักซองไหม เออสวยฮะ นี่ครับผมมาดูครับผม ใครที่สนใจอยากเล่นค่ายเดียวกับบังเกมเดียวกับบังนะครับผมบังบอกก่อนเลยนะฮะค่ายที่บังเล่นเกมที่บังเล่นนะครับขึ้นตรงแบบแม่ไม่ผ่านเอเย่นแน่นอนนะฮะและอีกหนึ่งอย่างนะบังการันตีความมั่นคงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะฝากถอนระบบออโต้นะครับผมไม่ต้องกลัวบิดไม่ต้องกลัวโกงนะแตกเท่าไหร่ครับก็จ่ายฮะช่วงนี้ตามกันได้นะผมเกมต้นไม้นะ ใครที่สนใจอยากเล่นนะฮะง่ายๆนะครับผมแอดไลน์บังรอนมาครับมีแอดนำหน้ามาแค่นี้ง่ายๆนะฮะพอเข้ามาแล้วนะหนึ่งครับผม ขอเข้ากลุ่มบังรอนพาบวกนะมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกมากมายแน่นอนนะสองฮะ ขอลิงก์สมัครเกมของ lucabetauto หรือ spinix เก้าเก้าก็ได้นะ แค่นี้ครับง่ายๆเลยครับผม ไปฮะ รอบนี้ฮะ หมุนฟรีไปก่อนฮะหมุนฟรีไปก่อนฮะ <coughs> จับไปห้าสิบหมุนนะขยับเป็นห้าสิบนะ อ่ะ พอขอลิงก์สมัครเกมแล้วใช่ไหมฮะแค่นี้ง่ายๆฮะ เราก็มาเป็นครอบครัวด้วยกันมาเป็นสมาชิกด้วยกันแล้วครับผมสำหรับใครที่ชอบลุ้นหวยนะฮะลุ้นฟุตบอลนะชอบดูนะครับผมนี่ครับมาถูกทางแล้วครับผม กระเป๋าเดียวฮะ เล่นได้ทุกอย่างนะฮะ ไม่ต้องโยกไปไหนนะครับผม บังบอกแล้วครับ ใครที่บังเล่นเกมที่บังเล่นนะคือตรงฮะไม่ผ่านเอเย่นแน่นอนนะ ลองมาเปิดใจเปิดตาเปิดหูรับฟังดูฮะแค่นี้ฮะ และถ้าจะเจอค่ายเกมที่ดีกว่าที่ท่านเล่นนะครับผมเกมที่ดีกว่าที่ท่านเล่นนะฮะ มาเอาเป็นว่าเราไม่พูดกันเยอะฮะ โตโตกันแล้วครับผมเรามีความคิดเป็นของตัวเองฮะ ไปกันต่อฮะ <coughs> ไป ยังไงฮะจะได้ของฟรีหรือเปล่าฮะ โอ้โหไหลนอก ไหลนอกก็เอาอยู่ อือซองแดง standby รอนะแต่ไม่หล่นนะ ไปครับผมสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบฮะ Let's go ฮะ ถ้ารอบนี้เป็นห้าสิบไม่แตกเดี๋ยวย้ายเกมครับ อ้าวซองเหลืองมาไวครับสวย สวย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 ฮะ ไป เหลือช่องเยอะอย่างนี้ตัวคูณก็น่าจะติดฮะไปฮะ อือหือ ซองแดงมา โอเค ต้องอย่างนั้น ต้องอย่างนั้น ไป คูณไปก่อน ไป ยังไงฮะ โอเค นึกว่าจะจบไวฮะ ไหลไป ไหลไปฮะ เจ็ดสิบผ่านยังไงก็ขาด ไม่ขาดทุนแล้วฮะ ไปครับผม สวยครับผม อย่างนี้ไม่ขาดทุนแล้วฮะ รอลุ้นแล้วครับว่าจะแตกเท่าไหร่ครับรอบนี้ฮะ ไป เห็นไหมฮะ เทคนิคการเล่นง่ายๆของบังนะ อย่าลืมนะ บังฝากช่องทางการติดตามนะ ช่องทางการทำคลิปของบังด้วยนะครับผม ฝากไปเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้บังด้วยนะ ช่องทาง YouTube นะฮะ บังช่องชื่อช่องนะ บังรอนนะฮะ ช่องทางครับ บังรอนพาบวก Return นะครับผม ช่องทาง YouTube นะฮะ และอีกหนึ่งช่องทางไลฟ์สดนะ เพจ Facebook บังรอนพาบวกนะครับผม ฝากไปติดตามกันด้วยนะฮะ มาครับผม เท่าไหร่ครับรอบนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามคูณห้าสิบครับ ยังไงฮะ กดมาอีก แปดพันหกร้อย ครับผม สวยๆฮะ โอเคครับ เกมที่สองผ่านนะฮะ ไปต่อครับผม <coughs> จัดเกมไหนดีนะ มาครับผม ขอตลาดน้ำแล้วกันนะ เราได้กำไรแล้วครับ เราไม่โลภนะฮะ รอบนี้นะ เดี๋ยวจะไล่เบ็ดน้อยให้ดูนะ เหมือนเดิมนะ ตั้งแต่เบ็ดสิบบาทครับ ไปฮะ ไล่เบ็ดสิบบาทเหมือนเดิมฮะ <coughs> มาดูนะว่าเบ็ดน้อยจะเข้าให้ไหมนะฮะ แต่กำไรแล้วครับ พอแล้วนะฮะ แต่จากเก็บต้นไม้มาบางพอแล้วนะฮะ ไม่โลภแล้วฮะ โอ้โห เบ็ดสิบบาทก็เอาเรื่องอยู่ครับ ปิดท้าย ปิดท้าย อื้อหือ เบ็ดสิบบาทซื้อไปเจ็ดร้อยห้าสิบนะฮะ โอ้โห วายมาทางนี้ไม่เข้า เป็นไปได้ ไป อื้อหือ สามร้อยสี่สิบสอง สิบบาทนี่เราซื้อมาแล้ว สาม เจ็ดร้อยห้าสิบปะ ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวต้องดูนะ จำไม่ได้นะ ไปกันต่อฮะ สามหมุน อือหือ สวยฮะ โอ้โห อ่าวายสองแถวก่อนจบงี้สวยดิ ก่อนจบอย่างนี้สวยดิ ก่อนจบงี้สวยดิ ก่อนจบอย่างนี้สวยดิ แปดร้อยสี่สิบครับผมเมาเรื่องอยู่ฮะ เอาวายอีกแล้ว วายอีกแล้ว วายอีกแล้ววายสองแถวก่อนจบอย่างนี้ยังไงยังไงล่ะ ยังไงล่ะ เบ็ดสิบบาทครับผม แตกไปพันเจ็ดฮะ สวยจัดครับเป็นไงฮะ ใครที่บังเล่นเกมที่บังเล่นนะครับผมบังบอกแล้วนะขึ้นตรงเว็บแม่ไม่ผ่านเอเจนต์นะฮะการันตีความมั่นคงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเป็นไงเบ็ดสิบบาท แตกมาพันเจ็ดฮะพอแล้วครับผม อ่ะเอาเป็นว่านะที่บางพูดไปทุกอย่างก็พูดไปหมดแล้วนะไม่มีอะไรจะพูดนะเราโตแล้วนะเรามีความคิดเป็นของตัวเองนะไปเล่นเกมไหนไม่แตกค่ายไหนไม่แตกฮะมาลองเปิดใจเปิดหูเปิดตาดูฮะแอดไลน์บังรอนมาครับผม หนึ่งขอเข้ากลุ่มสองขอลิงก์สมัครเกมของ lucabetauto หรือ spinix เก้าเก้าก็ได้นะฮะแค่นี้นะครับผมไม่มีอะไรมากเอาเป็นว่าเจอกันต่อไปคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะสวัสดีครับ